Hi สวัสดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เนี่ยกลับมาคือเก่าเนาะกับการ reaction เพลง เพลงที่เฮาสิมาเฮ็ด reaction มื้อนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่คนขอมาหลายขนาด นั่นก็คือเพลงลาวที่มีชื่อว่าเพลงคนธรรมดา นักร้องก็คือ K9P เนาะ เป็นเพลงที่แบบคนคอมเมนต์มาว่าเอ้ยเฮ็ด reaction เพลงนี้แน่ คนธรรมดาเฮ็ด reaction เพลงนี้แน่เฮาก็เลยแบบต้านทานคำขอบ่ไหวมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาเฮ็ด reaction วิดีโอเพลงนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวเฮามาคุยกันหลังวิดีโอจบเนาะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย ไป
บ่ได้หล่อขาวใสคือโอปาบ่ได้สูงขาวตีคือดารา เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสินพิสินใจเจ้าดอกนาบ่ได้ขี่รถสปอร์ตที่หรูหรามีเพียง PCX ยี่ห้อฮอนด้าพยายามเท่าใดมันก็บ่มีค่ามันเสียเวลา ข้อยต้องถอยออกมา ถอยออกมาจะบ่มีดอกน้ำตาจะบอกว่าข้อยบ่มีค่าบ่ได้อยู่ในสายตาจึงได้เคยก็บ่ถือสาก็บ่ค่อยฮักเจ้าหันล่ะ โอ้ อีหลาคำแพงแก้มน้องแดงห้องทองอยากได้เจ้ามาเป็นไผอยากได้มาเป็นคู่ครองเพราะใจของข้อยนั้นหมายปองบ่อยากจะเป็นแต่อ้ายน้อง It's been too long ระหว่างเราสองคน เพราะอ้ายมันจนจะเลยบ่สนใจ มีแต่รถจักรบ่มีดอกรถใหญ่บ่แปลกใจที่เจ้าบ่เคยที่จะสนใจเว้ามาแล้วมันเหลือใจ เจ้าน่ะมักอบปาแต่นาให้อบอบเจ้ามากินพิซซ่าแต่ข้อยมากินหมก กง อยากให้เจ้ามาลองได้คบกัน บ่ได้หล่อขาวใสคือโอปาบ่ได้สูงขาวตีคือดารา เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสินพิสินใจเจ้าดอกนาบ่ได้ขี่รถสปอร์ตที่หรูหรามีเพียง PCX ยี่ห้อฮอนด้าพยายามเท่าใดมันก็บ่มีค่ามันเสียเวลา ข้อยต้องถอยออกมา
ข้อยฮู้โตดีว่าข้อยนั้นดีบ่พอแต่ข้อยจะขอให้หล่อได้หรือบ่บ่แม่นลูกผู้ดีแต่ว่าฮักที่ดีข้อยมีเจ้าเป็นกองไว้ครอบครอง Oh baby ข้อยคนนี้ ถ้าว่าเทียบเรื่องศักดิ์ศรีข้อยคงบ่ดีเท่าเจ้าอยู่แล้วข้อยก็ธรรมดาฮักที่ดีจึงบ่มีราคาโตของเจ้านั้นอยู่สูงหนักหนาข้อยเป็นเพียงดินบ่อาจเทียบถึงฟ้า ຂ້ອຍມັນບໍ່ມີວາສະໜາ ຄົງທຳໄດ້ພຽງແຄ່ຫຼັບຕາ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມກັບລົງມາ ແຕ່ຖ້າເວົ້າເລື່ອງໃຈ ແມ່ນໃຜກໍທຽບກັບຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ດອກ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ໄວ້ ໂຕຂ້ອຍຮັກຈິງບໍ່ໄດ້ມາເພື່ອຫຼອກ ທຸ່ມເທໝົດໃຈ ສຸດທ້າຍເຈົ້າບອກວ່າກິນບໍ່ໄດ້ດອກ ຂ້ອຍກະຈອກ ຂ້ອຍບ້ານນອກ ໂອແມ່ນາງຄົນງາມ ໃຫ້ກຽດບໍ່ປຽບ ຂ້ອຍບໍ່ອາດຈະທຽບເຈົ້າ ແມ້ແຕ່ທັກຖາມທາງ ພາຍໃນໃຈຍັງສັ່ນໄຫວ ຂ້ອຍຍັงอายบ่กล้าเว้า ความฮักแบบบ่มีหลักการ ถึงจะแอบฮักแต่ก็มีหลักฐาน ฮักเฮาคือเส้นขนาน ถึงจะเคียงข้างแต่บ่ได้ร่วมทาง
บ่ได้หล่อขาวใสคือโอปาบ่ได้สูงขาวตีคือดารา เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสินพิสินใจเจ้าดอกนาบ่ได้ขี่รถสปอร์ตที่หรูหรามีเพียง PCX ยี่ห้อฮอนด้าพยายามเท่าใดมันก็บ่มีค่ามันเสียเวลา ข้อยต้องถอยออกมา
อ้ายมันคนจนจนเลยบ่เหมาะสมกับนางฟ้า ถึงพยายามให้ตายเพียงใดสุดท้ายจะบ่คิดพิจารณา ถึงบ่ได้เป็นแฟนอยากขอแต่พอได้แยง เจ้านั้นขี่มาสแตงส่วนอ้ายมันรถอีแตนไทยนาอย่าทำแบบนี้ ก็เพราะว่าข้อยมันฮักเจ้า my shawty When you say goodbye to me น้ำตาของข้อยก็ไหลออกมาทันที ข้อยขอโทษที่บ่มีคือไผมีสิ่งเดียวมีแต่ความจริงใจ I am try to be your man อยากจะได้เจ้ามาควงแขน อยากจะได้เจ้ามาเป็นแฟน ก็ทำได้เพียงแต่แนมแนม I was the one who loved you Even though you give me a thousand reasons not to ถึงจังใดก็ตาม I just wanna let you know.
ว้าว เป็น MV ที่รู้สึกเซอร์ไพรส์คือกันเด้อที่ได้เบิ่งแล้วก็คนฮ้องเพลงฮ้องเพลงดีอีหลี คือเราพยายามที่สิแบบบ่เว้าในวิดีโอหลาย เพราะแบบว่าบางคนอาจจะบ่มักให้แบบว่าเว้าแทรกเนาะ แต่ก็บางวิดีโอเราก็ขอเว้าแทรกแหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็น reaction ที่มันสดๆ real ๆ ณ ตอนนั้นเด้อ อะ อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นเพลงที่แบบว่า ฟังเทื่อแรกก็ติดหูเลยนะ แบบเราสิเป็นคนที่มักเว้าคำนี้หลาย เพราะแบบส่วนตัวแล้วก็มักเพลงลาวหลายๆเพลงคือกันตั้งแต่ฟังมาเนาะ แล้วก็คือ มันเป็นเพลงที่เหมือนกับเฮ็ดให้คนฟังโดยเฉพาะแม่หญิงเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เจ้าคิดว่าตัวเองน่ะเป็นหมาวัดแล้วเราเป็นนางฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอ ที่แบบว่าบ่กล้าแม้ที่จะแบบว่าเขามาจีบ เขามาเว้า เขามาคุยจั่งซี้นะ ขนาดเราฟังเด้อ เรายังแบบมีอาการแบบว่า เอ๊ะ เขินๆเลยอะ เพราะรู้สึกว่าแบบโอ๊ย เจ้าคือแบบมาแนมเราแบบเป็นคนที่แบบสูงส่งอิหยังขนาดนั้น แต่ก็บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ดีอีกเพลงหนึ่ง แล้วก็ <laughs> มักท่อนที่แบบว่า แม่นหยังนะที่บอกว่า อ้ายบ่แม่นโอปป้าแต่อ้ายเป็นได้แค่อบๆอะนะเป็นตาฮักอีหลีแบบอ้ายบ่กินพิซซ่าอ้ายกินได้แค่ห่อหมกจังซี้นะเป็นการเปรียบเทียบที่แบบ เป็นตาฮักอีหลี ขอบคุณคนที่แนะนำเพลงนี้มาเด้อเป็นหนึ่งในเพลงที่แบบมีคนขอมาหลายเนาะตั้งแต่บอกในต้นคลิปละแล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคนก่อนที่จะเข้ามาฟังเพลงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับวิดีโอของเฮานำเด้อแล้วเฮาสิได้เฮ็ดเพลงแล้วก็วิดีโออื่นออกมาอีกหลายๆทุกคนได้เบิ่งกันเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเด้อไปแล้วเด้อบ๊ายบายจ้า